ไอ้บายบายบายไอ้พี่บีพี่บี ตัวเดิมตัวเดิมกูเองกูเองกูเองกูขอกูขอ ถือว่ากู
ปั่น
ไอ้
ขอถือว่า
บ้านฟ้า
เหี้ยแล้วอยู่
กูขอ
ปั่นบ้านฟ้าปั่นบ้านฟ้า
สองคนจะไปยังไงอ่ะ เอาใส่หน้าเยอะๆใส่หน้าเยอะใส่หน้าเยอะเออเดี๋ยวเวลา
ผมขอหน่อย คนอื่นช่วยคนอื่นช่วยหน่อยนะผมขอหน่อย
เวลาเดี๋ยวเวลา
ขอหน่อยผมขอหน่อย ผมขอหน่อย
สวยฟรีแล้ว
อ่ะสาวขาวฟรี
ไม่ฟรีไม่ฟรีแบบนี้ไม่ฟรีถ้ามึงไม่แตะ
เสาขาวไม่ฟรีแต่อีกาฟรี
ยืนนิ่งยืนนิ่ง ไปส
ขอ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
หืม
ขอหน่อย ขอหน่อยดิ เอ้า
ช่วยให้พี่ช่วยให้ แยกปั่นบี ปูนบนขวา
คนละเครื่อง
เนิน
กลางแบงค์ชั้นบนเนินอ่ะ
เนินเนิน
เอา
มี
อ่าโอเค
วิ่งมาบูนเลยก็ได้
ขอหน่อยน้องชาย พี่ขอหน่อยพี่ขอหน่อย แผ่นเดียวเลย
แต่เครื่องหน่อยแต่เครื่องหน่อยนิดนึงเอ้ยมีอยู่แล้วนี่หว่าเครื่องล่างกลางนี่หว่า
สวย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 ฟรีอย่างนี้เสาขาวฟรีด้วย ผมไม่ขาวอ่ะ
ขาวขาวล่างกลางขาวล่างกลางขาวมาแมทเทพอ่ะเมื่อกี้มันบุ๊บอยู่อ่ะ
เฮ้ยยืนนิ่งทำไมอ่ะ
เออ มาพี่แบงค์มา
แค่พี่ยืนนิ่งวะเฮ้ยอะไรวะ ไอ้ของเขาวัฒวัฒน์เขาทำอะไรวะนะ
อะไรข้างในเหรอ
เออเป็นไปได้ทำเป็นเล่น
ขอหน่อยขอหน่อย
ยืนนิ่งสองรอบแล้ว
ขอหน่อย ขอหน่อยไอ้สัตว์พับเลยพับเลยพี่แบงค์อย่าโดนฟรีพี่
เฮ้ยแต่ไม้เยอะอยู่เล่นได้พี่ก็เล่นได้
ขอหน่อย
ล็อกเครื่องอยู่นะล็อกเครื่องอยู่
เออขอหน่อยขอหน่อยเดียวรถเหลืองแผ่นเดียว
แล้วก็ปั่นลงเนินได้
ไม้โคตรเยอะอะ
เดี๋ยวเขาเขาลื้อผมเขาจะเอาผมพี่
ไล่กูไม่ได้หรอก
ดอกไฟ
ฉีก เฮ้ย วู้ เฮ้ยเอ้ยน้องใจเย็นๆดิบันเนอร์ ระวังเขากลับไปเอาโทมัสนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งไปเอามันขึ้นให้ โอ้ไปเถอะ
ไม้บานอะสบายจัดอะ
เจ็บสองโอ้โหวันนี้โหดจริงๆ
สวยพี่แบงค์สวยมันไรรอแล้ว ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวกูไปแลกเลือดแม่งอีกไอสัตว์กูจะเอาแม่งให้มันอะ ไหนอยู่ไหน
บ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
เออ
ยังยังน้องยังบ้านฟ้ามาได้
สวยสวยน้อง ย่อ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 มุมนี้
เฮ้ยเจอใครวะน่ะ ยังเอาอีกเหรอ เฮ้ยเล่นได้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 ไม้เยอะ
จัด อ่าอย่างนี้สวยละ
ไม้เป็นลาด
ปั่นอยู่ตรงเนินซ้ายกลางไอบีมาได้ตรงรถเหลือง
โอเคโอเค
<laughs> ไอ้แล้วโทมัสกูแค้นนะ
แล้วตอนนั้นกูหมัน เอ้ยน้องน้องมันติดผ้ามันติดผ้าตรงนั้นมันติดผ้ามันติดผ้า
แล้วเปิด เปิดบ้านฟ้าให้
พี่บีไปเอาได้นะ
เดี๋ยวกูจะไล่บล็อกให้จบเกมนี้เลยดีกว่าไอ้สัส
โดดกลับไปโดดกลับไป
พี่บีฉีกมาให้ผมฮิวได้นะ
อุ้ยโอ้โหกูกูจะรอดรู
เออมา มา มาแย่งมุมเล่นกูแล้วกูก็ล้มไอ้เหี้ย
เฮ้ยติด
จะเปล่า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 จะพุ่งมาเปล่า
ไม้ปะ ไม้ปะ
หน้าไม้หน้าไม้หน้าไม้ไม้ล้มแล้วอยู่หน้าไม้
เฮ้ยเขาทำอะไรวะ โอ้ย กูเล่นไม้รอบนี้ ฉีกออก
แต่แล้วอยู่กันสองสามคนไอ้เหี้ย
วนมาวนมาบี บล็อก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  เฮ้ยทำไมมันไอ้นี่สองฉีดสองทีวะ
มันบั๊กนะพี่
มาร์กแอนิเมชันจึ๊กจึ๊ก
มันกดเมาส์ไปที่ขวาไปไง ไอพี่กูหน่อยดีพี่
แต่ตีโป่งตีคลองร้องเปล่าอ้อมไปให้นะ
วน
แต่ทรงนี้มันไม่น่าอุ้มปะดูจากทรงแล้วถ้ามันล้มมันนะ ไอ้ตานั้นน่ะที่พี่บอกพี่ค้างอะ เอ้าไอ้เนี่ย มาถึงกูได้ไงเนี่ย
ไหล
สวยไอสัตว์แบงค์ยู
มามามา
กูจะให้เสร็จแม่งเกมนี้ไปเลยอีกเก้าครั้ง
โอ้โห
ได้เปลี่ยน quest
ไอ้มหากาพย์เควส
นอนไม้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 
พี่เอก ว้า
ธรรมะรอกูธรรมะรอกู
ย
เอาไม่ให้งอมอ่ะไอ้สัตว์เกมที่แล้วแอคหรอ
สวยพี่กูทันล็อกกูได้อีกทีนึง
ให้พี่เอก
แล้วพี่เอกก็ต้องบล็อกนอนไปเลยเดี๋ยวกูเทรดขึ้นมาอีกไม่งั้นทานอสพี่ไม่รี
บอกให้ฉ่ำ
บล็อกบล็อกนอนไปเลยเว้ย
นอนให้ฉ่ำเอ้ยมันติดมันติดมันจะฮักเก็บ
<laughs>
แข็งจัดไอ้สัตว์
แรงจ้า
เอาใคร ถัดจากถัดไปฝั่งนู้นมีไม้แผ่นนะก้อนนู้น
อีกหกที
เอาให้ฉ่ำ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 ปอด
แบงค์ยูบุญ อีกห้าที <laughs>
แกฮิวได้ยังโทมัสอะ
อ่า
โอ้โหมันรู้มุมแล้วว่ะ
พี่เอกแรกได้อีก
อ่าต่อต่อ
บีรอกูบีรอกูบีรอกู
เอาลงมาให้พี่เอกบล็อกว่ะ
เอา เออสวย
เออ
ต้องล้ม ล้มเลย สวย
กูบอกเลยถ้ามึงใส่กันทุกคนนะเทรดบอลโล่แล้วก็ไอเนี่ยโอ้โห
ครบ
ไอสัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ยคือชอบอะ
จริงๆผมผมเคยเล่นกันแล้วไอ้เหี้ยแบบ ยัดแม่ตีกันแปดเก้าทีหน้าประตู
แม่กูบล็อกใหม่ ต้องล้มก่อน บี
ดีทาน้อยเว้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเล่นจนบั๊กอะเล่นจนมันบั๊กอะไอ้ฝัดมึงว่าไงวะไอ้บี
หลบกู
เออ ใครใครใครจะฮิวออกมาตรงบูนฉีกออกมาได้
เอาดิไอ้ฝัด
กองอะไรอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวแล้ว เปรี้ยวแล้ว ไปดิบี สวยครบแล้วไอ้ฝัด
อ่าสวยสวยสวย
เล่นให้แม่งจบ quest จะได้ไม่ต้องมาเล่นเซตเท่านี้
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังลองล้มหมดนะไอ้โทมัสไอ้ฝัด
เฮ้ยเดี๋ยวมันตีนอน
สบาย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 
แบงเข้าไม้ก่อน ทั้งหมดจะแย่เอาเกมจะเปลี่ยนเอา
มีผัดเปลี่ยนเล็กน้อยถึงปานกลาง
ไอ้บิ๊กไอ้อ่าเรียบร้อยไอ้สัตว์โทมัสเรียบร้อย
โอ้โห เรียบร้อย
เรียบร้อยแย่แล้วนอนสี่ quest เสร็จพอดี
พี่พี่แบงค์พี่พี่มาดึงพี่เอกขึ้นนะให้พี่ล้มแทนพี่เอกมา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 
ห่วยไม่ได้หรอกขึ้นไม่ได้หรอกมายากมันดักมันดักลายมันดักลายมันอยู่หน้าไม้แบงค์
ได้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  โอ้ยเฮียไป
แบงค์ต้อง
เจอ
ไปนะ
แบงค์ต้องดึงบีว่ะ
เรียบร้อย
นอน นอนว่ะนอนนอน
เข้าไม้ต้อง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 เข้าไม้เรียบร้อยล้มสี่
อืมไม่ทัน
เย้
กูบอกมึงแล้วว่ามึงห้ามล้มไอ้โทมัส
ย
หนีไอ้ยมันเด้าว่ะมันเด้ากูมันเด้ากู
เดิน
คนไทยแล้วถ้างั้นล่ะ
เหมือนมันรู้ว่ากูทำ quest อ่ะมันก็ปล่อยมันก็แบบว่ามันก็แบบว่าแบบว่าแต่ว่าแบบตีอยู่เรื่อยอย่างเงี้ยเหมือนมันรู้ไอ้เหี้ยว่ามันว่ากูทำ quest นี้อ่ะไอ้สัตว์
ห่วยเอ้ย
ผมรอดอะมันรอดครับมันรอดสี่อยู่แล้วผม ทำ quest ไงมันต้องบล็อกยี่สิบสามผมขี้เกียจเล่นเซตนี้แล้ว ไอ้แบงค์มีดิ้นฮุกนี่หว่า
อ้าวสวยดิ
ไม่มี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 
อ๋อ
เอ้าเอาเอา
ไม่มียังไม่ช่วยใครเลย
อ๋อ
เออไม่ช่วยว่ะ
ไม่ใช่เหรอ ตอบไม่มี
เมดอะ
งอมจาน
ไอ้คานกลับมากู
กูรอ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 เอ้ยแบงค์พับ
อ้าว
ว้
ไม้ขึ้นมาพับไม้
แบงค์
า
ขึ้นมาพับไม้ขึ้นมาพับไม้ขึ้นมาพับไม้แล้วแล้วยิวพี่
แบงค์
ไม่
พับเลย
พี่พับไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้ต้องไม้เนี่ย
เอางั้นพับหน้าพับหน้าตายยากตายยากตายยากหรอกตายยากหรอกตายยากหรอก
มานี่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 
สวยฮิวไอบีฮิวกู
เฮ้ยมาดึงกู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 
ไอบีฮิวไอบิวดึงเออไอสัตว์เอาให้เอาให้งอมให้งอมไปข้างหนึ่งสวยไอสัตว์สวยแล้วสวยแล้ว
สวย ไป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 
ลาวทูลาวทู
regroup regroup ไอ้เดมัสโดดเข้าบ้านใหญ่เลย regroup เลย regroup เลยมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูเด้าหน้าประตูไอ้สัส
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
เดี๋ยวกูเด้าเดี๋ยวกูเด้าเนี่ยกูเด้ารัวๆเลยอะ <laughs> สาดเด้าเหรอเด้าเลยกู
สว
หาใครไม่เจอหาใครไม่เจอหาใครไม่เจอ
ยเล่นกันต่อเล่นกันต่อยา
โอเคโอเค
เดี๋ยวมึงดูปากกูนะเดี๋ยวไอ้สัตว์นี้เจอกู
วๆ <laughs>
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 กลับมาแขวนกูกลับมาแขวนกูโอเคโอเค ไม่แขวนไม่แขวนมองขึ้นไปข้างบนมองขึ้นไปข้างบน
ไม่อุ้มจะปล่อยแห้งจะปล่อยแห้งต้องออกแล้วไหมจังหวะนี้
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนบอลออกแล้วรอบนี้
ผมผมอยู่บ้าน
ประตูไหนประตูไหนอะประตูไหนอะ
สองคนดึงกันขึ้นได้ไหมไหวไหม
เดี๋ยวมาดึงให้เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้ไอ้โทมัสอย่าแลกนะอย่าแลกนะอย่าแลกนะเออ
ผมอ่า ผมรอมาประตู
เออไม่แรกอยู่แล้ว
วิ่งมาเลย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 
ประตูบ้านฟ้าบ้านฟ้ามาบ้านฟ้าบ้านฟ้ามามา
ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงมีคนเหล็กอยู่สอง
ไอ้บีวิ่งหายบีเนี่ยบีไอไอเออไอบีวิ่งหายโทมัสต่อโทมัสแลกไป
มีคนเหล็กสองคนไม่ต้อง
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เออ
กลัว
วิ่งไป
มีคนเหล็กอีกหนึ่งมีคนเหล็ก
มาดิมาดิมาดิ
วิ่งไปวิ่งไป
อีกหนึ่งมีคนเหล็กอีก
วิ่ง
ไม่ต้อง
คนเหล็ก
ไป
กลัวไม่ต้องกลัว
อีกหนึ่งมีคนเหล็กอีกหนึ่งมีคนเหล็กอีกหนึ่ง
ใครล้มก็ได้ใครล้มก็ได้กูพร้อมหมดใครล้ม
มันแซงกูมันแซงกู
ใครล้มก็ได้
กูเด้าประตูกูเด้าประตูกูเด้าประตูพี่เอกรอกูกูเด้าประตูสวนเลย
เออ มาเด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 
ตายยาก สวย
<laughs> โมจิฟูฟูเปลี่ยนเกมนะครับน้องๆ
หวยเลยอ่ะ
<laughs> เด้าใส่กูเหรอ
แล้ว quest ผ่านแล้วรอดสี่ไอ้เหี้ยจากจะตายสี่ดิ้นสามสี่เปอร์เซ็นต์ กูจะรั่ว
นอกเกมเราก็
โอ้เหี้ยกูสี่หมื่นอ่ะ
ตันติ๊ก
แต้มปั่นกูศูนย์เลยกลมดิ๊กเลยเฮีย
<laughs>